ส่วนคุกกี้เซนลิลลี่
ข้าเคยคิดว่าถ้ารู้ความจริงแล้วจะแก้ปัญหาทุกอย่างได้
ความแค้นและความรู้สึกถูกทรยศ ความขุ่นเคืองในสิ่งต่างๆที่ข้าได้สูญเสียไป จะให้ข้าทำยังไงกับความรู้สึกเหล่านั้น ต้องถือหอกออกไปแก้แค้น หรือต้องโอบกอดพร้อมกับให้อภัยกัน
ข้าจำสิ่งที่ตัวเองทำเอาไว้ได้อย่างชัดเจน
หลังจากที่กลับมาจากการทำสงครามกับคุกกี้แม่มดแห่งความมืด ทุกอย่างก็สูญหายมาลายสิ้น ทุกอย่างที่เคยเป็นของข้า
โดนจับง่ายอย่างนี้เลยเหรอ ผู้นำแห่งอาณาจักรที่ล่มสลายเอ๋ย เจ้าช่าง ยึดติดกับพวกสิ่งที่แตกสลาย โดยไม่ใช่เรื่องเสียจริง
เอ่ยคำในหัวใจ
ไม่นะ